สวัสดีครับ สมาชิก MT Cabel ที วี และสวัสดีไปยังคุณผู้ชมที่กำลังรับชมมาทางช่องไฮอีสาน คุณผู้ชมที่กำลังรับชมมาทางกลุ่มระบบทีวีดิจิตอลช่อง สองร้อยเอ็ด และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ผ่านทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี ทางจานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม และสวัสดีไปยังคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังมาทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ เอ็ม ที Radio ต้อนรับเข้าสู่ข่าวรอบเมืองกาฬสินธุ์ประจำวันนี้ เราไปดูทางด้านของ ผู้ที่ได้รับรางวัลสากทองพระราชทานส้มตำลีลานะครับ และก็เป็นเจ้าของสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อปลาร้าส่งเครื่อง นางสาวสุพัฒนาครับฉายศรีวัน ตอนนี้เห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า ไปยังเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงไม่สามารถส่งขายต่างประเทศได้ ก็เกรงว่าผลผลิตอาจจะทำให้ขาดทุนได้ จึงไปรับซื้อและก็นำมาวางจำหน่ายครับบริเวณหน้าร้านของตนเอง ในพื้นที่อำเภอกมลาไสยเพื่อขานรับนโยบายเป็นการช่วยเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ให้มีรายได้ในช่วงนี้ นางสาวสุพัฒนาฉายศรีวันครับแม่ค้าโอท็อปจำหน่ายปลาร้าทรงเครื่อง และก็เป็นเจ้าของร้านสากทองรางวัลพระราชทานส้มตำลีลา ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ก็บอกว่าในช่วงนี้นะครับผลผลิตมะม่วงนานาชนิดกำลังออกดอกออกผลพร้อมจำหน่าย ทุกๆปีจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงที่เพื่อส่งขายต่างประเทศและในประเทศ แต่ในช่วงนี้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่สามารถส่งออกไปจำหน่ายต่างประเทศได้ ด้านผู้ว่ากาฬสินธุ์นายชัยธวัฒน์ นิมสิริจึงมีแนวทางการช่วยเหลือชาวสวนมะม่วงให้มีพื้นที่จำหน่ายให้กับประชาชนในพื้นที่และจำหน่ายทั่วประเทศทางออนไลน์จึงเปิดตลาดในชุมชนและริมถนนหน้าบ้านช่วยเหลือชาวสวนมะม่วงในเขตพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ขานรับนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นางสาวสุพัฒนากล่าวเพิ่มเติมว่า ได้ร่วมกับนางวิไล ไสยบูรณ์ มารดาครับและนางละอสินมั่นคงอดีตพยาบาลโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้าครับประสานงานเครือข่ายสวนมะม่วงส่งผลผลิตมะม่วงพันน้ำดอกไม้สีทองและมะม่วงแก้วมาเกรด เอ นำมาจำหน่ายครับบริเวณหน้าบ้านซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามตลาดโต้รุ่งอำเภอกมลาไสยติดกับร้านทุกอย่าง ยี่สิบ นะครับแล้วก็จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งมีการนำมะม่วงมาจำหน่ายกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท สามกิโลกรัมจำหน่าย หนึ่งร้อย บาท ที่สำคัญหากจะมีพ่อค้าแม่ค้าสนใจมารับซื้อไปจำหน่ายต่อก็จำหน่ายในราคาขายส่งกิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาทเท่านั้น
เราก็อยู่ในอาชีพที่โอเคอยู่
สำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากจะไปรับมะม่วงต่อนะครับจากคุณสุพัฒนา หรือว่าต้องการติดต่อข้อมูลโดยตรงกับการนำมะม่วงไปขายต่อโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าต่างๆก็สามารถติดต่อโดยตรงครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สี่ สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สี่ สาม เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง หรืออีกหนึ่งหมายเลขครับฝากมา ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด แปด หก ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด แปด หก ถือว่าเป็นการขานรับนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ต้องการกระจายผลผลิตมะม่วงนะครับของชาวสวนมะม่วงให้มีตลาดรองรับดังนั้นสนใจก็ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ